รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ในช่วงนี้เราจะเห็นได้ว่ามีข่าวว่าเด็กของเราหายกันเยอะมากทีเดียว พอมีหนังสือเล่มที่ว่าไม่แล้วก็ไปบอกเนี่ย เป็นหนังสือที่บอกเด็กๆว่ามีอะไรต่างๆซึ่งเกิดขึ้นควรจะปฏิเสธไป คนที่เขียนหนังสือเล่มนี้คือคุณเรืองศักดิ์ปิ่นประทีป ซึ่งเป็นผู้จัดการมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กของประเทศไทย หรือที่เรารู้จักว่า นาตุปอง จะช่วยให้เด็กๆของเราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในสังคมที่มีเด็กหายมากมายเหลือเกินค่ะ
การที่จะสอนให้เด็กเล็กๆรู้ตัวรู้คิดรู้ปฏิบัติและก็รู้สติเป็นเรื่องที่ยากนะครับคงต้องหาเครื่องมือที่สนุกสนานและก็เร้าใจและก็ทำให้เรื่องยากๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่ง่าย คำพ่อสอนในเรื่องไม่ไปบอกจริงๆแล้วมาจากภาษาอังกฤษที่เขาสอนเรื่องเพศของเด็กกันนะครับคือ no go tell เด็กๆจะต้องเรียนรู้ว่าเราจะต้องปฏิเสธเรื่องอะไรบ้างในชีวิตเด็กๆต้องเรียนรู้ว่าเราจะไปจากที่ที่เป็นอบายหรือแหล่งที่จะทำให้จิตเด็กๆต่ำลงได้อย่างไร ไม่ไปบอกหมายความว่าการสอนให้เด็กรู้คิดรู้ปฏิบัติว่าเหตุการณ์ใดต้องปฏิเสธว่าไม่ เหตุการณ์ใดต้องไปให้ไกลจากที่นั้นแล้วเหตุการณ์ใดเด็กๆต้องไปบอกผู้ใหญ่เพราะเรื่องบางเรื่องเด็กๆเกินกำลังที่จะแก้ไขต้องให้ผู้ใหญ่เข้ามาช่วยแก้ไขนะครับ ความปลอดภัยเป็นเรื่องที่สำคัญไม่ไปบอกนำเรื่องของความปลอดภัยจากคนแปลกหน้ามาเป็นแกนหลักในการสอนเด็กๆโดยดูจากสื่อมวลชนที่เสนอออกมาให้พ่อแม่ตระหนักรู้ว่าการอยู่กับเด็กๆต้องรู้ตัวทั่วพร้อม แล้วนำไปสอนเด็กๆให้รู้ตัวทั่วพร้อมไปกับแม่ในการอยู่รอดและปลอดภัย
เรียนแน่ใจว่าคุณพ่อคุณแม่บอกเด็กทุกครั้งว่า อย่าไปไหนกับคนแปลกหน้านะใครส่งอะไรมาให้อย่ารับนะแต่มันเป็นเพียงคำพูดในเสียงที่ทำให้ดูน่ากลัวด้วยซ้ำไปแต่ถ้าเป็นหนังสืออย่างที่ พูดคุยกันในวันนี้ทำให้การเรียนรู้เรื่องที่จำเป็นแบบนี้กับชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องที่จดจำได้ดีมากขึ้นครบมิติมากขึ้นมีการย้ำได้บ่อยๆเพราะหนังสือเล่มนี้ก็คงจะอยู่ในบ้านของเรา พบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง